วิถีทางที่จะพ้นจากความทุกข์ของชีวิตเช่นนี้ได้ หนทางหลุดพ้นจากวัฏสงสาร เราจะต้องสละเพศผู้ครองเรือนเป็นสมณะเสีย จึงจะสำเร็จดังที่เราประสงค์ ความสุขทางโลกใดๆ ไม่ว่าจะเป็น รูป รส กลิ่น เสียง ทุกสิ่ง ล้วนจอมปลอม เราขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เส้นผมของเรา มิตกลงบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้
นับจากวาระที่พระมหาบุรุษออกผนวด ได้ทรงศึกษาค้นฟ้าตลอดจนบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยา ทรมานร่างกายอย่างยิ่งยวด ทว่า ไม่สามารถทำให้จิตหลุดพ้นได้ จวบจนพระองค์ได้มุ่งบำเพ็ญอานาปานสติด้วยทางปฏิบัติอันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง และณวันเพ็ญวิสาขบูรณะ เดือน 6 พระองค์ตั้งสัตยาธิฐานเพ่งบำเพ็ญเพียร จนบังเกิดความผ่องแผ้ว ปกคลุมเป็นรัศมีเจิดแจ้ง ท่ามกลางคืนเพ็ญ แม้นจะมีภัยร้ายจากเทวบุตรกุมารมากล้ำกรายแต่ทัพพญามารก็มิอาจเอาชนะพระมหาบารมีได้ โอม ประเสริฐยิ่งนัก ประเสริฐยิ่งแล้ว ด้วยการตรัสรู้พระสัทธรรมด้วยพระองค์เอง ภายใต้แสงจันทร์ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6วันเพ็ญวิสาขะณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ทั้งสามโลกจึงเทิดพระนามว่า อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธบารมีปกเกล้าทั่วล่าให้แก่ชาวเมือง และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ และด้วยพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ขจรขจาย จึงทำให้พระพุทธองค์ต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรมและโปรดสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นนิจ
พุทธบารมีเด่นล้ำขจรไกล จึงเกิดพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ที่แผ่ขยายไปทั่วสารทิศ พระศาสดาสมณะโคดมพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปโปรดสัตว์โลกรวมถึงเผยแผ่ธรรมะให้แก่ศาสนิกชนทั่วไปอยู่เป็นนิจ จนพุทธศาสนาเรืองรองในอาณาจักรสุวรรณภูมิซึ่งเปรียบดังแผ่นดินทองของพุทธศาสนา รอยพระพุทธบาทที่ปรากฏจึงเป็นตัวแทนของความเรืองรองไสวแห่งพระพุทธศาสนา
สายนทีแม่น้ำป่าสักที่ไหลเอ่อผ่าน ทอดยาวสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ประดุจเส้นเลือดใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชุมชนในแดนดินถิ่นนี้ เคียงคู่กับความรุ่งโรจน์เรืองงามอยู่เป็นนิจ สายน้ำแห่งชีวิต สายน้ำแห่งความรัก สายน้ำแห่งจิตวิญญาณ ที่อยู่คู่แดนดินอันวิจิตรแห่งนี้ จนกาลสมัย ลุเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา
ลุพุทธศักราช 2092 ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งราชอาณาจักรอยุธยา ได้เกิดศึกใหญ่กับกรุงหงสาวดี อยุธยาจึงได้มีการเตรียมการต่างๆเพื่อทำการปกป้องชาติจากอริราชศัตรู
ด้วยยามนี้ คือยามศึก ทัพของพระเจ้าหงสาหมายจะยึดแผ่นดินอโยธยาของเราให้อยู่ในกำมือในฐานะเมืองประเทศราช เราจะต้องเตรียมตนให้พร้อมรับศึกอยู่เสมอ เราจะต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้น เพื่อเป็นเมืองหน้าด่านให้ทั่วทุกทิศ โดยเราเห็นควร ที่จะแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งของนครราชสีมา ลพบุรี และนครนายกขึ้นเป็นเมืองใหม่ เพื่อไว้สำหรับใช้รวบรวมไพร่พล ในการเตรียมกำลังไว้รับศึก รวมถึงเพื่อให้เป็นเมืองที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจประชาราษฎร์ และเพื่อใช้ทำกิน สร้างความเจริญขึ้นในภายหน้า จากนี้สืบไป นามของเมืองหน้าด่านแห่งใหม่นี้ คือ เมืองสระบุรี
เมืองสระบุรีเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของราชอาณาจักรอยุธยา เป็นปราการสำคัญในการรักษาปกป้องชาติจากอริราชศัตรู เมืองสำคัญนี้จึงมีไพร่พลจำนวนมากเพราะเป็นค่ายสำคัญในเขตชานพระนคร